เหนื่อย ไม่ปั่น อาทิตย์กว่าๆ โคโยตีบนรถอาบ วันนี้อากาศร้อน เข้าหน้าร้อนอย่างเป็นทางการ ชีวิต แผดเผา อาหารตาของพวกผู้ชาย ร้อนสองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย ทั้งสองมันเป็นผู้หญิง ต้องรีบปั่นก่อนนี้มันร้อน ยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา รันเวย์